นก็เสียประมาณเนี้ยแล้วก็เลขรถที่มารับพ่อแกมันเป็นเลขทะเบียนเจ็ดเก้าเก้าศูนย์เนี้ย
ครับ อ๋อ
อ๋อเจ็ดเก้าเก้าศูนย์
พ่อให้โชค
อืม แล้วจังหวะวันนั้นวันหวยออกผมก็ฝันว่า ออกมาตีสี่เฮ้ยหวยออกเก้าศูนย์นี่หว่า
เออ
ก็เลยก็ไปดู search ดูว่ามันมีมีไหมก็พอดีมีหกใบพอดีเจ็ดเก้าเก้าศูนย์
เหลือหกใบสุดท้าย
ห้าเจ็ดเจ็ด ห้าห้าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์
ครับ
ตรงเลยเนอะเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ตรงเลย
เลยกดซื้อเลย
เป๊ะ
ครับครับ
ก็
เลยอ่ะ
สี่ตัวตรงเลยต้องซื้อเลยครับ
เลยซื้อเลย รางวัลที่หนึ่งมาเลยตอนที่วินาทีที่เรารู้ว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นไง
มา ผมไม่รู้แฟนเขาบอกครับผมก็ไม่รู้แต่
เฉยๆเหรอ
แต่ผมไปรับลูกอยู่ที่โรงเรียนเขากลับมาเอ้าทำไมแฟนเขาอะไรเหมือนคนสติแตกอ้าเขาก็
เออเออ
เขา แบบเขางงรับโทรศัพท์คุณน็อตด้วยคุณน็อตจะโทรหาแล้วก็ไม่รู้เบอร์ใคร
แต่ตัวพี่เองไม่ได้รู้สึกติดใจอะไรมากยังไม่รู้อะไรเลย
มันยังไม่รู้เลยครับเนี่ยเขารู้รู้พอแกก็โทรไปอ่านให้ถูกสองตัวเหรอก็ดีใจขนาดนี้เหรอ
ยังไม่มั่นใจเลยยังช็อกอยู่
เออ
ปรากฏตัวรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ผมก็ไม่รู้ ใช่ครับใช่
ปกติเราเล่นลอตเตอรี่อยู่มาทั้งชีวิตไหม
ก็ซื้อเรื่อยครับแต่ซื้อไม่เยอะเพราะว่าเงินมันติดลบอยู่แล้วเราซื้อพอประมาณ
ฮะ โอเค
เออ
ประมาณเนี้ยครับ
แต่ครั้งนั้นที่ถูกเชื่อว่าเป็นบุญ
ครับ
คุณพ่อให้โชค
บนบนบนจากพ่อจริงๆตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
จาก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 เออ จากวิญญาณ จากวิญญาณมาบอกพูดอย่างนั้นได้ไหม
เก้าศูนย์นี่มีเยอะมากเลยครับแต่ผมจะเออเอาเลขรถพ่อดีกว่าเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ดีกว่า
ก็คือรถที่
ครับ
ส่งพ่อ
ที่
ส่งเขา
มารับส่งพ่อไปโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ
อ๋
อ๋อเหรอ
ครับ ครับแกถวายร่างกาย
อ อ๋ออ๋อแกบริจาคร่างกายให้เป็นประโยชน์ต่อให้
พ่อตา ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นครูใหญ่
เป็น
คือไม่ต้องไม่
ต่อโอ
ผู้ใหญ่
ไม่ไม่ต้องมาเผาไม่ต้องเราไปเป็นครูใหญ่ต่อ
้
ใช่ใช่ครับ
โอ
เผ้อเอิญรถที่มารับก็คือ
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์
ใช่ครับ
ครับ
โอ้โห
นี่ก็คือลูกคุณพ่อ
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนั้น
โอ้คุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อ
โอ้
ที่ถูกเชื่อว่าวิญญาณ
ครับ
แต่ไอ้คนเราอะในชีวิตอะฉันเห็นไอ้เก๋อยู่กับฉันมาเกือบยี่สิบปีแม่งซื้อทุกงวดจะไม่มีเงินกินก็มีทุกงวด
ซื้อทุกงวดไหมทุกงวดจริงๆนะ ไม่เคยถูกเลย
ไอ้มโนก็ทุกงวด
อืม
แม่งทูบก็จุดแล้วทุกอย่างทำทุกอย่างในโลกที่มันไม่เห็นเนี่ยทุกคนซื้อทุกงวด
เออ
ไอ้คนซื้อมันซื้อทุกงวดจริงๆ
ฮะ
จริง
เนาะ
ครับ
ขนาดช่างผมฉันอะ ยังเดินจับมือไปคุยกับเออเลขาฉันเธอเราไปซื้อหวยกันเถอะพอถูกแล้วฉันจะไปพาเธอไปอเมริกาคือคนซื้อมันซื้อทุกงวด
เออ โอ้มีความฝัน
มันมีความฝัน
ขายความฝันขายฝัน
อืม
อย่างคุณเคยคิดว่าจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง
คิดอยู่ครับคิดก็อยาก
คิดอยู่
คิดอยู่ตลอดเวลา
คิดในใจ
ครับเพราะเรามันติดลบอยู่แล้วก็อยากจะมีตังค์ตัวนี้มาจุนเจืออย่างนู้นได้อย่างเงี้ยครับ
ว่าวันหนึ่งฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้
เออ
ไม่ใช่เราเป็นนี่เราก็ต้องหาค่านู่นค่านี่ค่าใช้ค่ารถค่าบ้านเงี้ย
ปรากฏปลดหนี้ได้
ได้ครับได้
หนี้ทั้งชีวิตมีอยู่สามล้าน
ผมสามแฟนก็สามประมาณห้าหกล้านหกเจ็ดล้านอ่ะครับ
หกเจ็ดล้าน
ก็ใช้หนี้หมดเลย
ครับมีดอกเบี้ยอะไรมั่งอันเนี้ยบ้านเนี้ยดอก
ก็โอเคนะ
เกลี้ยงเลย
ครับ
มันก็ยังเหลือนะ
เที่ยงเลย
ไม่ต้องไปรายงานตัวรัฐบาล
ก็ยังเลย
ขออนุญาตถามเลยฮะก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรครับ
ละ
อืมผมทำธุรกิจซ่อมรถผมเป็นเจ้าของอู่เอง
อ๋อเป็นเจ้าของอู
เจ้าของอู่รถอ๋
ครับ
่อยู่สุรินทร์
อ
ครับผม
นี่ก็มาจากการทำธุรกิจนี่แหละ
ใช่ครับ
ซื้อของนะ
ครับ แต่ปรากฏอันนี้นะ ไม่รู้เพราะเขาคุณก็ขึ้นออฟฟิศใหม่
ครับ
อืม
ครับ
ออฟฟิศอยู่กลางเมืองเลยด้วย
ครับ
ถูกต้องไหม
ถูกครับ
ปรากฏเวลาเขามารับเงินเขาต้องมารับที่ออฟฟิศคุณ
อ่าครั้งงวดวันที่สิบหกผมไปเมืองจีน
วันนั้นพอดีไม่อยู่
อืมแค่บอก
ฮะ
แกขึ้นแกขึ้นมาเซ็นเอกสาร
ครับ
อืม
พอแกเซ็นเสร็จแกก็ ไปขออะไรไม่รู้ ซึ่งผมบอกก่อนว่าพระพรหมไม่ได้อยู่บนออฟฟิศผมเป็นพระพรหมของตึก
ใช่ อืมอยู่
ตรงทางออก
อ๋
มุมตึกมุมตึก
อ๋อวันนั้นเรามีความเชื่ออะไรทำไมถึงไป
อไม่ใช่ของออฟฟิศคุณ
ไม่ใช่ครับ
ขอพรพระพรหม
ไม่ไม่ ไม่แล้วผมก็ขอว่าเออเดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้ามีโอกาสก็ได้ มาไหว้อีกทีหนึ่งประมาณนี้ขอให้ถูกให้ขอให้ลูกได้ถูกได้อะไรเงี้ย
แค่นั้นเอง
เออ
ครับประมาณนี้ครับ
มีคนบอกมาก่อนหรือเปล่าถ้ามาเยี่ยมกองสลากเนี่ยจะต้อง
ไม่ไม่ <laughs>
ไปขอพรที่พระพรหม
ไม่ผมก็ชอบทำอย่างนี้อยู่แล้วผมเจอวัดข้างทางผมก็ยกมือไหว้ตลอดแล้ว
เหมือนกับคน
ยกมือ
ขี่รถผ่าน
ขออ่ะ
ไหว้
เนี่ยมา
เป็นความเคยชินนะ
ขอ
ปรากฏอ๋อไม่ใช่ของบริษัทคุณ
เจอศาลข้างบ้านเงี้ย
ไม่ใช่ฮะเป็นตึกเป็นตึกใหม่ด้วยไม่ใช่
เออ
ตึกใหม่ด้วย
พระพรหมเก่าที่เขามาไหว้อะไรกัน
เออ
ตึกเพิ่งจะสร้างได้ประมาณสักห้าหกเดือนครับ
ไหว้ขอพรแกอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ออกมาไหว้พระพรหม
เอาหลังหลังจากเนี้ย
ครับ
<laughs> เดี๋ยวศาลใหญ่ขึ้นแน่นอน
ครับ
สุด
ทำไมมันเป็นไปได้ เอาง่ายๆง่ายๆนะเขาบอกว่าจนในที่สุด
ครับ
ผ่านไปอีกสิบห้าวัน
ครับ
ครับ
สิบห้าวันแรกอ่ะ
มันเร็วมากเลยนะ
ได้สามสิบหกล้านแล้วนะ
ครับ
อีกสิบห้าวันได้อีกสามสิบล้านพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เออ คราวนี้เอาเลขมาจากไหน
โอ้ย
ก็เหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้ฝันครับ
อะไรดลใจ อ่า
ผมก็ชอบซื้อเลขหามเงี้ยอย่างเจ็ดเก้าเก้าศูนย์เออคิดว่าเก้าศูนย์มันออกแล้วใช่ไหมเออผมก็เออเอาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วกัน
อืม
เนี่ยผมคิดเนี้ยครับแค่นี้ผมไม่คิดมากเลย
แค่นี้ ก็ไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งอีกครั้งหรอก
ก็ไม่คิดหรอกแต่ว่าจังหวะมันก็บังเอิญอย่างเงี้ยผมก็งงเหมือนกัน
โอ้เพราะมันยากมากจริงๆนะ
มันจะได้ถูกขึ้นมาครับ
ครับคือ
การที่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองครั้งติดเนี่ย
หนึ่งล้านหนึ่งในหนึ่งล้านล้าน
ผมก็ซื้อ ที่เขาปล่อยวันแรกด้วยมั้งวันที่ยี่สิบสอง
ฮะ
อัตราส่วนคือหนึ่งในหนึ่งล้านล้าน
เป็นยังไงวะพี่น็อต
ฮะ
อ่าถ้ารางวัลที่หนึ่งครั้งเดียวมันต้องเอาหนึ่งหนึ่งในหนึ่งล้านใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าถูก
ถูก
อย่างที่บอกถ้าสองครั้งติดมันต้องเอาหนึ่งล้านไปคูณหนึ่งล้านแล้วคูณได้หนึ่ง
อ่าอ่า
อืม
หนึ่งในหนึ่ง
เออ
ล้านล้าน
ล้านล้าน เขา
ที่ผ่านมาในชีวิตนี้มีครั้งคนแรกปะเนี่ย
คนแรก
น่าจะคนแรกนะไม่เคย
ผมว่าน่าจะคนแรกในโลกนะ
อันนี้คือคนแรกไม่ใช่ใน
ในโลกด้วยแหละ
อเมริกามันเคยอ่านสถิติมี
อ่า
อืม
มีใช่
ครับ
มีคนถูกซุปเปอร์บอลสองครั้งมี
ไหมพี่
อ่า
ครับพี่
แต่ประเทศไทยของเราอ่ะ มันไม่เคย ถ้ามันห่างกันสักนานๆสักสองสามปีพอเป็นไปได้
อืม
ครับ
ครับ
เออ
แต่สองงวดติดอ่ะ มันเป็นไปได้ยาก
มันยากมาก